มากับสามีใช่ไหม มิ้น มิณฑิตาเจอคุณลุงตม.ประเทศญี่ปุ่น ถามว่ามากับใครสามีใช่ไหม พร้อมจังหวะโบบะคนนี้เข้ามาในซีนสักครู่นะคะคนนี้คือแฟนก่อนอีกฝ่ายเล่นด้วย ตอบอย่างพีค เป็นอีกหนึ่งคู่รักนักร้องที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนคลับได้เห็นอยู่ตลอดสำหรับซินวี่เดอะสตาร์หรือซินวี่ภาวิดาและหวานใจสาวมิ้น มิณฑิตา ซึ่งทั้งคู่ก็มีการออกมาเคลื่อนไหวให้กลุ่มเกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมทางเพศและสมรสเท่าเทียมอีกด้วยทำให้เป็นแรงบันดาลใจของคู่รักคู่อื่น ฮ่าฮ่า ล่าสุด 3 พฤษภาคม 2566 ทั้งคู่ก็แพ็คกระเป๋าหลบร้อนไปเที่ยวพักผ่อนที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกัน โดยหลังจากที่ลงเครื่องมาหมาดๆมิ้น มิณฑิตาก็มีการโพสต์ภาพเช็คอินสนามบินที่ญี่ปุ่น พร้อมเล่าเรื่องน่ารักขำๆ ตอนเจอตม.ให้ฟังว่า ตอนมาถึงสนามบินเจอคุณลุงตม.สัมภาษณ์ก่อนเข้าเมืองว่ามากับใครพอเห็นว่าเดินมาพร้อมซินวี่คุณลุงก็ชี้ไปที่ซินวี่แล้วหันมาถามมิ้นว่า OH husband โอ้สามีเหรอครับ จากนั้นมิ้นก็มีการเผยลุคการแต่งตัวของซินวี่ให้ดูโดยซินวี่ตัดผมสั้นใส่เสื้อกันหนาวมีฮู้ดสีน้ำเงินสวมกางเกงขาสั้นสีดำมองผ่านๆอาจคิดว่าเป็นผู้ชายเลยทำให้เข้าใจได้ว่าทำไมคุณลุงตม.ถึงบอกว่าซินวี่เป็นสามีของมิ้น ขณะที่ซินวี่เข้ามาคอมเมนต์แซวตัวเองว่าผัวทอมของเธอฮ่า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 และอีกข้อความหนึ่งระบุว่าผมจะดูแลคุณเองครับส่วนแฟนๆก็เข้ามากรี๊ดว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก